สวัสดีทุกคน มากินข้าวนำกัน เป็นแนวใด เบิ่งกับข้าวเฮามื้อนี้ว่ามีหยังกินน้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เหนียว เอา ซ้อนก็คือหมานแท้
เอ้า
ได้ไข่ปั๊บโลด พอตักปั๊บก็ได้ไข่โลด โอ้ ปลานิลแดดเดียวทอด แซ่บทะลุฟ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมน่ะ เพิ่มเติมก็แซ่บแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย มา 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 ทุกคน ทุกคน ทุกคน
แซ่บไหม
แซ่บหลาย แซ่บหลาย ทอดกรอบๆ เลยนี่ มาทุกคนนะ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องเป็นทางการ กินข้าวนำกัน
แซ่บคือเก่า
ต้มไก่เหนียว
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บขนาด
หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดเอง
ฮ้อนๆ เลย
แซ่บ
มาทุกคนมา จานฝาดจิ้มลงไป ปลานิลแดดเดียว ทอดใหม่ๆ มีสมมา เอาคือบ่เปิดเนี่ย เจ๊บอก
ก็ต้องกินไปแล้วไม่ทันเปิด
มันหอมอยู่นะ กินยาก กินตัวนี้หน่อย มันสมกรอบ
ๆ ใหม่
อ่อนๆ กินบันไดก็ลวกลิ้นบัดนั้น โอ้ มันฮ้อน
มันจะซดฮ้อนๆ มันบอก
มาทุกคนมา
อู้ ปลาแดดเนี่ยก็แซ่บแท้
นี่สมบัติอะไรแบบนี้ เห็นปะ เอาแล้วเวลาบ่เจอ
ตื่นดูดีละ
มันฮ้อน
มันก็ลองคอซะละ
ผมบ่ได้เป่า ผมละซดเอา ซดเอา
ว่ามีกินน้ำผสมนะ
พี่น้อง อำลาพาจากครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนครับ คอมเมนต์ติชมได้เลยว่าเป็นแนวใด ขอบคุณ ขอบคุณครับ ร่ำรวย ร่ำรวยทุกท่านทุกท่านครับ ไปแล้วครับ
พ้อกันคลิปหน้า
พ้อกันคลิปหน้านะครับนะ บ๊ายบายครับผม อ่ะ ให้เบิ่งกับข้าวอีกจักเทื่อ
โอ้ย กำลังแกะ
นะ เออ คักขนาด มีจบกินบ่ ปัญญาปัญญังเลย อ่ะครับ ลำลาพาจากครับผม
มันหิว
อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวยครับ ไปแล้วครับ